อ่า สวัสดีครับผมจอดมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นัดพี่ชายนะฮะ จะไปดูเครื่องเสียงกัน นะฮะ อ่ะมาแล้วพี่หน่องมาแล้ว นี่นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับนี่ครับอยู่ที่เซียร์รังสิตอยู่ด้านหลังลานจอดรถ
อ๋อ
นะนี่ลานจอดรถด้านหลังห้างนะฮะผมจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้แล้วพี่หน่องก็เอารถยนต์มา
อ่า
จะพาพี่หน่องไปดูเครื่องเสียงกัน
ใช่
ที่ตรงนี้มันมีร้านหนึ่งที่หนุ่มมาถ่ายเครื่องเสียงประจำ
อ๋อ
แล้วก็โอ้โหเครื่องเสียงโคตรเยอะเลย
เออใช่ใช่เนี่ยอยากให้ไปดู
อย่างเยอะเคยดูคลิปใช่ไหม
เคยดูเคยดูถึงอยากจะมาให้พามาดูหน่อยเพราะอยากจะลองดูว่าเผื่อจะซื้อ
อ่า
อ่า
ดูเป็นล้านวิวเลยนะจะบอกให้
จริงอ่ะ
โอ้สุดยอดเป็นเป็นร้านเดียวที่มียอดวิวล้านวิวในช่องโหน่
เออนั่นแหละ จริงอ่ะเออเนี่ยพาไปดูหน่อยอยากเห็น
ใช่ อ่า นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องเสียงกันข้างในเนาะที่ร้าน
อ่า
อี-มาร์ท
เออ
โอเค
ได้อีมาได้โอเคอยู่เซียร์รังสิตชั้นหนึ่ง
อ่ะไปปิด ใช่ปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย
อ่า สวัสดีครับ
อ่า
น่าสนนะ เนี่ยเปลี่ยนละ เปลี่ยนโทนละ
อ๋อมีเสียงไอ้นี่ไง
ไอ้ดิสโก้ป๊อปอะไรล็อกอะไรพวกนั้นน่ะ
นะ
ใครใครใครเป็นแฟนคลับ ศูนย์ห้าสอง อี รออีกแป๊บนึงนะคะ รอของเข้านะคะ หมดโดนปล้นหมดเหมือนกันปีใหม่นะคะ
หมดเลยเกลี้ยง
ศูนย์ศูนย์ห้าสอง อี ก็หมดนะคะ รอของเข้า
นะ แล้วก็มี
ไอไอดอกไอดอกสิบสองไว้ไว้สิบห้า
เชอร์แมนก็หมด หรือเปล่าเชอร์แมนที่
เชอร์แมนมีเชอร์แมนมีแต่ด้วยทรงปาร์ตี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เป็นเชอร์แมนที่เป็น
รอของเหมือนกัน
เหรอ ไอไม่ไอชุดแบบนั้นน่ะไอเชอร์แมนที่เป็นชุดแบบ
มีมีมีไอที่พี่บอกว่าเสียงละเอียดยิบอ่ะใช่ไหมมีมีมี
เหรอ อ่าอ๋อยังมีอยู่
ทีวียังดังอยู่ตรงนั้นไง
นะโอ้นะฮะ มีหมดเป็นตัวแทนเชอร์แมนด้วย
ค่ะ นี่ค่ะ
นะ
เสื้อก็เชอร์แมนนะ
เลือกไม่ถูกจริงๆนี่เสื้อแมน
<laughs>
โอ้เดี๋ยวนี้เชอร์แมนก็แจกเสื้อกันแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใส่เสื้ออีมากันแล้วเหรอ
ก็มันมีอี-มาร์ทด้วยไง
จริงเหรอ
นี่ไงข้างหลัง
อีมาเชอร์แมนเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห้
ใช่แล วนะคะ
ไอว่าไม่ได้นะไอว่ายอมไม่ได้นะ ต้องมีไอว่าอีมาแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้แซวนะแซวนะไอว่าไม่ต้องน้อยใจนะ นะฮะ โอ้โหนี่
แล้วมีอันนี้ปรับปรับได้ใช่ไหมปรับ
นี่นะ
ปรับได้ตรงนี้
ปรับทุ้มกลาง
อ๋อ
พอพอที่ราคามันขึ้นมาหน่อยนึงมันก็สามารถจะปรับได้แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าเอาราคาไม่สูงแล้วปรับได้คือตัวนี้
แหลม อืม อ่ะมีด้วยอ่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
มี มี มีด้วยอ่ะ
งงไปหมดแล้วละ
โอ้
ปุ่มปรับเป็น
เดี๋ยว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 
ตัวเนี้ยปุ่มปรับเยอะ
ตึม
โอ้ย
ปรับเบสปรับอะไรได้
และที่สำคัญให้พี่มองด้วยว่าตัวเนี้ยมันอะแดปเตอร์
เฮ้ยนี่มันแมนนวลด้วย
สิบห้า โวลต์อะแดปเตอร์ สิบห้า โวลต์คือคือจ่ายไฟได้เยอะอะแดปเตอร์
นะ
สิบห้า โวลต์จ่ายไฟเข้าพวกนี้เลยไอ้พวกนี้ สิบห้า โวลต์
มาลองเสียงกันเลย
ถ้าเกิดห้าโวลต์ เก้า โวลต์มันจะต่ำกว่า
อ่า
ไอ้แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะซื้อลำโพงเนี่ยเราจะต้องพูดโอห์ม
ใช่
ไอ้นี้มันเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มัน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 ต้องพูดไอโอห์ม
กี่โอห์มเหรอสี่โอห์มแปดโอห์มไม่รู้นะ
เออสี่โอห์มแปดโอห์มหกโอห์ม
หนูว่านะคะตอนนี้ พี่ฟังกับหูพี่ดีที่สุด
อืม
เพราะเพราะว่ามันเป็น
<laughs> อ่ะเรื่องจริง
นี้หมดแล้วเนาะ อ่ะ วัดดีกว่านะ
วัดตรงนี้ก็บอกวัดเยอะ
อุ้ยตัวนี้ ขึ้นก็รู้แล้วว่าเสียงดี โอ้โหตัวนี้ ไม้ตัวเดียว ไม้อันเดียว
เราเพิ่มไมค์ได้ไง สวัสดีค่ะทดสอบแล้วไมค์เนี่ยไปปูนเลย
คือไม่ไม่ไม่สวยแต่โอเคเลยอะ
เสียงดี
ปรับเบสได้นะลองปรับเบสกับ
เสียงแบบ
ข้างหลังปรับเร็วทุกอย่างค่ะ
เนี่ย
ที่พี่บอกว่าอยากปรับอะไรหลายๆอย่างคือคือคือตัวนี้ค่ะ
เออ
โอ้ยนี่คือแบบโอ้
ปาด
พี่ขาต่อ
เนี่ยมาแล้ว
ต่อแบตนอกได้ได้ด้วยนะพี่สังเกตนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตอบ
ตัวอื่นไม่มีนะ
ใช่เนี่ย
ต่อแบตนอกได้ด้วย
โอ้
อันนี้มีแบตในตัวแล้วต่อแบตนอกได้อีก
ใช่ ซึ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ยด้วยหน้าเขาอะมันอาจจะนานแล้วแต่คุณภาพในราคาแค่เนี้ยมันไม่มีตัวไหนที่เป็นอย่างนี้ ตัวอื่นอะถ้าเกิดตัวพันกว่ามันจะแค่เก้าโวลต์อะแดปเตอร์ห้าโวลต์เก้าโวลต์
ฮะ อ่าฮะ
สิบสองโวลต์เต็มที่อันนี้สิบห้าโวลต์ค่ะ
แยกไฟ แอล อี ดี ด้วย
นะ
เนี่ยไฟดับ เนี่ยไฟติด อ่า
เออนะ
คือคือ
อู้แต่ แต่ไม่แต่เสียงดีมากเลยนะ
คือรูปทรงไม่เท่าไหร่อ่ะ
โลโลสวัสดีค่ะอ่ะพี่ดูเดี๋ยวดูเดินไมค์ให้ดูนะคะไกลเลยนะคะตัวนี้เช็ค
อ่า
one check two ทดสอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลองเสียงไกลๆนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทดสอบนะคะตัวนี้ราคาย่อมเยา นะคะ
พันเก้านะครับ
เช็คหนึ่งสองสาม
พันเก้าร้อยเก้าสิบดูไม้นะฮะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทดสอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปถึงประตูนู่นเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ไปถึงประตูนู่นเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะออกนอกประตูแล้วนะคะด้วยราคาแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
ออกประตู ออกประตู
เช็คหนึ่งสองอ่ะปิดไปแล้วนะคะก็
อ่าประตูปิด
ก็ประมาณนี้นะคะออกนอกประตูไปก็หลาย
ประตูปิดก็ยังใช้ได้เนาะ
พอได้เหรอคะ
มันก็เมื่อกี้ประตูปิดยังได้ยินนะ
อ๋อ
โอ้โห ที่โล่งๆนะเสียงดี
Knows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
ดอกลำโพงเล็กกว่า แต่เสียงดีเนาะ
นี่
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
เพราะฉะนั้น น่ะ ตอนเนี้ยเราอย่าไปยึดติดที่ขนาด
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ไม่ไม่หนึ่งตัวใช่ไหมฮะ
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งเราสามารถเพิ่มไมค์ได้คะ
ไม้ตัวเดียวถ้าพันเก้านี่ไม้ตัวเดียวเนาะ ถ้าพันเก้านี่ไม้ตัวเดียว
ใช่ค่ะเก้าเก้าสิบไมค์ตัวเดียว
แต่เราเพิ่มไม้ได้
คือตอนนี้ชักไม่สนใจไมค์หรอกตัวหรอก
ได้ค่ะ
เออ
สนใจ
มันเพิ่มได้แล้วนะ
เสียงแบบ ไอ้ตัวเนี้ยตั้งนอนได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ถ้าตั้งนอนตั้งข้างบนผมกลัวเป็นรอยไม่ใช่
ตั้งอ๋อจะลองตั้งนอนใช่ไหม เครื่องหล่นนะ
อยู่ที่ว่าจะเอาเบสหรือเปล่า
นะ
วันนี้เบสเบา
ถ้าถ้าเอาเบสต้องประมาณนี้มันต้องเบส
เบสเบาเบาไปนิดนึง
ใช่ไหม
เพราะเนี่ยเบสสุดละ
ตรงนี้มันที่กว้างด้วยนะจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่แค่นี้ก็รู้แล้วไม่ออกไม่ไม่ฟังแค่นี้ก็รู้ไม่ออกไม่ออก
ตรงเนี้ย อ่า
แต่เสียงอะชัดอยู่แล้วไง
นะ
มันมีนี่ด้วยไงมันมี tweeter สองตัว คือมันมันเหมือนมันขาดซับ แต่เสียงมันโอเคไงมันขาดซับ
เสียงชัดมากใสมาก พันเก้าร้อยเก้าสิบแค่นั้นเองนะฮะราคานี้ เราลองเปิดตัวนี้กันเลยนะฮะเจ๊ติดลูกค้าอยู่นะฮะเจ๊เขาติดลูกค้าอยู่ นี่นะ เอานี่เลย สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแถมไมค์สองตัว นะฟังเสียงกันเลย แล้วก็โอ้โหลำโพงสองฝั่งเลยวะเอ็กออนนี่ไมค์
นี่อยู่แล้วเสียงมันดีอยู่แล้ว
เป็นไงล่ะ อ่าลองแน่กองแน่น
แน่นไป
ๆแน่นไหมอ่ะลองปรับดูสิ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ไอ้พวกนี้มันมันฟังแล้วรู้แล้วว่ามันแน่นกว่าเยอะเลย
แน่นนะ
แต่อันนี้มันใหญ่ไป
ใหญ่ฮะ เนี่ยเออเป็นไงตัวเล็กนี่ใหญ่ โอ้แต่เสียงนะ
อืม
แต่ราคามันถูกกว่าตัวนี้อีกเนาะ
เออ
อันนี้สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบอันนี้สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
คนละยี่ห้อไง
อ๋อคนละยี่ห้อ อันนี้ของ D Power อันนี้ของอ่าสตอมนะฮะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
อ่าเดี๋ยวกด เพลงเพลงไหมเอาเพลงแดนซ์เพลงอ่าอ่าเพลงนี้
อืม
ลองจังหวะดีๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูมันกระแทกนะ
โอ้
เป็นไง สถานสถาน
โอ้อันนี้สามหมื่นเจ็ดสามพันเจ็ด
นะ
นี่นี่เพลงที่เท่าไหร่นะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกันเพลงที่สามสี่ห้า
เดี๋ยวกันนะ ฟังฟังก่อนว่าเบสประมาณนี้แหลมประมาณนี้นะ ข้อดีคือมันจูนมันมันมันแต่งเสียงง่าย
อ่า
นึกออกใช่ไหมอันนี้เสียงกลางอันนี้มันเป็นเสียงกลาง
อีคิวใช่ไหม
เสียงกลางใช่ไหมส่วนอันนี้มันเสียงแหลม นะเสียงเบสอยู่นี่ อันเนี้ยอันเนี้ยมันมัน
อันนี้เบส
อันเนี้ยมันมันค่อนข้างจะจะแต่งเสียงง่าย
อ่า แต่งเสียงง่ายแล้วละเอียด
แต่งเสียงง่ายเสียงละเอียดนะเดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าเกิดเป็นเพลงไทยนะคะ มัน
อ่า
ชิงชิงออกมาเลย
ออกมาเลย อันนี้คือ
มันลงไม่ได้หลบก็ไม่ได้นะ
อันนี้คือไมค์นะ Echo อันนี้ฝั่งของไมค์
อ่านี่นี่ไม้นี่ไม้โอเค
แถมไมค์ลอยสองตัว ตัวเดียว อันนี้แถมตัวเดียว อ๋อ
อ่าสมมุตินะ
เนี่ย มันเหลือว่ามันเสียงมันครบนะแต่มันมันแถมไมค์ตัวหนึ่ง
อ่าอ๋อ สามพันเจ็ดแถมตัวเดียว แต่อันนี้
แต่รุ่นแต่รุ่นที่มันแถมสองไมค์ก็ไม่เพราะ
สามพันเก้าแถมสอง
อ่ะ
อืม
มันไม่ได้เพราะอย่างนี้
อันนี้อันนี้เราโอเคนะอ่ะเราลองตัวนี้ทีนะเราลองว่าสองตัวเนี้ยอยู่ที่สองตัวนี้แหละ
อ่า ฮะ
อ่ะแล้วยังไง ต่อ
New disc mode.
อันนี้คือเสียงเบสเสียงธรรมดา
อ่าเดี๋ยวเอาเพลงเดิมนะ
Next song.
อ่าเพลงเดิมเพลงเดิมลอง
เพลง
Next song.
ดูเพลงเดิมเพลงเดิม
Next song. Told your friend you're not okay.
ใช่ไหม
อ่า
Next song.
อ่าเนี่ย
อืม แต่นี่ไฟสวยนะมีไฟเกล็ดด้วยเว้ย มีไฟเกล็ดยิงด้วย อันนี้ตั้งเบสได้เออตั้งเบสเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
ตั้งเบสอยู่ที่
โหมดใช่ไหม
โหมดค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมเอาโหมดตัวนี้เหรอตั้ง
อ่าเมนูเมนู
อ่าเมนูปุ๊บเนี่ยมีเนี่ย
เมนู อ่าแล้วก็เร่งตรงไหน
อันนี้แหลมอันนี้แหลมอัน
อัน
อันนี้ตรง
นี้แหลม
นี้แหลมอ่า
นี้ใช่ไหม
ใช่หมุนค่ะ
ลด อันนั้นอัน
เต็มละ
สุดแล้ว
เก้าเต็มละ
อันนี้กดอีกทีเนี่ยอันนี้แหลม
อ่าอันนี้เบสอันนี้
อ่า อันนี้เบส
เบส
เบส
เบสเก้าสุด
เต็มละ
อ่า
เต็มละ เอ็กโคนี่คือเสียงไมค์
ไอโก้ไมค์อ่า อันนี้ก็จะไม่ คือ ไม่หนักกำลังดี กำลังแบบ ตัวนู้นมันแน่น ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนไอ้ตัวนี้มัน
ชัด
ไอ้นี่มันเหมือนเทค
ๆเออ
เสียงเทคเสียงเทคอะ เนี่ยเสียงแบบเสียงแบบเสียงเทคอะเสียงเทคเสียงเทคนะ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นทางมอนิเตอร์
เออ
มันอยู่ที่คนชอบแล้วตอนนี้
ตัวนี้ก็เสียงชัดพอสมควรเลยนะ
ก็ชาร์จพอสมควรมันมันเป็นแบบเทคไงไอ้นี่คือเราดึงออกเลยใช่ไหม
ชัดเออ ฮะ
อันนี้คือเราดึงออกเลยใช่ไหมหรือว่าเราต้องปิดก่อน
ใช่ใช่ อ่าดึงออกเลยก็ได้
อ่ะอีกครั้ง
นี่
โอ้ย อยู่ที่สองตัวนี้แล้วก็ตอนนี้
อืม
หายไปเพลงเพลงเดียวกันปะ
ใช่เพลงเดียวกันเลยเนี่ยต่อเลย แต่ว่าอันนี้แถมไมค์ตัวเดียว
ผมว่านี่เสียงดีกว่านะ
อันนี้ไมค์สองตัว อันนี้มันละเอียดมันมี อี คิว ไง ตอนมันมี อี คิว มันทำให้ความละเอียดมันมากขึ้นเนาะของเสียง เกี่ยวไหม
ตัวเนี้ยพื้นฐานเขาเสียงดีอยู่แล้วค่ะ
ใช่
<laughs>
นี่เสียงดีอ่ะ
เนาะไม่จริงๆเมื่อกี้ฟังตัวนี้ก็ดี
อันนี้ก็ดี
ใช่แต่ว่ามันคนละแนวเฉยๆคนละแนวเพลงแล้วแต่คนชอบไงอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันจะละเอียดฟังแล้วเห็นเลยว่าซิกแซกซิกแซกซิกแซกมันเยอะแต่อันเนี้ย
ใช่
ความความเสียงกลางความชัดมันต่างกัน
แต่ถ้าเกิดเป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะซิกแซกซิกแซกออกชัดเจนเลย
ใช่ อ่าใช่ตรงนี้มันชัดเจนไงซิกแซกซิกแซกซิกแซก
มันเหมือนเหมือนเสียงชิงชิงอะไรเงี้ยนะคะ
อ่า นะซิกแซกซิกแซกอะ แต่ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือไมค์ตัวเดียว นะไมค์ลอยตัวเดียวอันนี้สองตัวอันนี้สองตัว
ใช่ไม้ตัวเดียวไม้สองตัว
แล้วราคาห่างกันสองร้อยบาทนะครับ
แต่ไม้ตัวหนึ่งสองร้อยซื้อไม่ได้
ใช่ใช่สองร้อยซื้อไม่ได้ ไมค์ลอยดีๆไม่ได้อย่างต่ำก็เป็นพันอ่ะเจ็ดแปดร้อยแล้ว
ขออีกครั้งเพื่อให้มันจบไปเลย
อ่า ตัวนุช อันนู้นคือพันเก้าไมค์สองตัว
สองเก้าสองเก้า
สองเก้า
พันเก้าคือตัวนี้
เอามาเปิดด้วยกันเลย
ขออีกครั้งตัว
อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงเดียวกันเลย อันนี้เราเทียบสามตัวเลยนะฮะเอาแบบจุใจกันไปเลย เฮ้ยอ่ะได้แล้วได้อ่ะ เออ
นี่ยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงให้
And tell me what's wrong and why you. I
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่
อันบลูทูธ อ่า
ไม่จะดูว่าปรับเบสยังไงเมนู
เมนู นั่นแหละอันแหลม อ่าหมุนแหลมขึ้นมา อันนี้แหลม แล้วก็เบสเบสสุดแล้วสิบสอง ก็อีกแนวหนึ่งนะคนละแนว อันนี้ไมค์สองตัวเลย
ถ้าเอาละเอียดอันนี้ละเอียดสุด
เออตรงนู้นละเอียดสุดละ
ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน
อ่าใกล้เคียง
ตัวนี้เสียงละเอียดมาก
ใช่ ไอตัวตรงจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊กออกมาชัดมาก
เอาไงดีวะ
ปัญหามันจะแสบหูไหมบางคนไม่ชอบแจ๊ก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 อ่ะ
ไม่มันมันมันไม่เหมือนกัน
อันนี้ฮะ
มันมันไม่ได้แสบหูขนาดนั้น
ซิกแซกซิกแซกซิกแซกไอตัว
เนี่ย มันไม่ได้แสบหูขนาดนั้นเพียงแต่มันชัดมาก
ใช่
เนี่ยครบ
นะ เสียงแน่นด้วยนะ อืม น่าดีกว่านะ